เอ่ย เพราะ น้อย
ผู้เข้าแข่งขันนะครับท่านสุดท้ายแล้ว
เหลืออย่างเดียวคือไม่ได้ประกวดเองนะคะ นอกนั้นเก่งธชยทำหมดทุกหน้าที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร รวมถึงก่อนหน้านี้ก็ได้พาโปรเจกต์ไปขอทุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยมีไอเดียอยากจะทำเวทีประกวดขับร้องเพลงไทยเดิม จนสิ่งที่คิดไว้กลายมาเป็นรูปเป็นร่างในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะคะก็มาได้พื้นที่เล็กๆในห้างสรรพสินค้าย่านจตุจักรค่ะ จัดงาน Voice of สยาม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็มีผู้สมัครมา สิบ คนนะคะ ก็มีตั้งแต่วัยเรียนอายุน้อยที่สุด สิบสี่ ปีไปจนถึงวัยทำงาน จำนวนอาจจะไม่มากค่ะ แต่สำหรับคนทำงานก็บอกว่าหายเหนื่อยนะคะ เหลือเพียงต้องลุ้นว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะได้ไปต่อในซีซั่นสองหรือเปล่า เพราะว่าต้องถูกวัดผลจากการถูกพูดถึงในแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยเก่งธชยบอกว่านี่ก็เป็นส่วนที่ตัวเองเครียดที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่รู้หรอกถ้าไม่ได้ลองจัดงานแบบนี้ด้วยตัวเอง เพราะว่าไอเดียตั้งต้นค่ะ เพียงแค่ว่าอยากจะให้มีพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรมอย่างเพลงไทยเดิมบ้าง ซึ่งนี่ก็เป็นแนวเพลงที่ทำให้คนฟังรู้จักชื่อของเก่งธชยมาจนถึงวันนี้นะคะ
เรานึกถึงตอนเราตอนที่จบไง ตอนที่จบเรารู้สึกว่า เรียนดนตรีไทยแล้วเรียนอะไร จบมาทำอะไร ถ้าเกิดไม่ไม่ไปเรียนต่อก็ไปเป็นครูใช่ไหมครับ แล้วเรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมิติของการเรียนดนตรีไทยมันมีหลากหลายมากกว่านั้น ดังนั้นก็เลยอยากจะให้โอกาสสำหรับผู้ชนะเลิศหรือแม้กระทั่ง สิบ คนเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะเรียกมา ถ้าเกิดมันมีจังหวะตรงไหนให้มาร่วมงานกัน เก่งเชื่อว่านั่นมันเป็นแบบอีกหนึ่งช่องทางให้เขาเห็นว่าดนตรีไทยเนี่ยมันมีมิติกว่าที่กว่าที่ที่ใครหลาย ๆ คนเคยทำมา
มีน้อยมากเลยครับสำหรับเวทีแบบนี้นะครับสำหรับเพลงเพลงไทยเพลงไทยเดิมนะครับเพราะว่าส่วนมากจะเป็นลูกทุ่งเอ่อแล้วก็เพลงลูกกรุงเพลงสุนทราภรณ์อะไรประมาณนี้แต่สำหรับดนตรีไทยเนี่ยมีน้อยมากน้อยจริงๆครับแล้วก็คนอนุรักษ์นี่ คนเรียนสืบต่อก็มีน้อยครับ
ชูกาชูการุนชูกาชูกาชูการุนหัวใจเธอฉันขอได้ไหม ชูกาชูการุนชูกาชูกาชูการุนไรคาถาขโมย
งานวัฒนธรรมยังไม่ทิ้งนะคะ ส่วนเพลงไวรัลก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองยังอยู่ในกระแสค่ะ หลังจากเก่งธชยลุยทำคอนเทนต์บน TikTok มาได้ปีกว่า ความยากค่ะ คือการจับเอาไวรัลในช่วงเวลานั้นๆ มาทำเป็นเพลงให้ทันเวลา อย่างผลงานนี้ค่ะ ชูการูนนะคะ ที่ featuring กับ TikToker ค่ะ พิงบอย คนนี้เป็นเจ้าของประโยคติดหูว่าชูการ์ชูการูนหัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหม ก็คือเอามาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
เนื้อเพลงเนี่ยน่ารักเชียว แต่ดราม่ามันก็มีจนได้คุณผู้ชม มีชาวเน็ตหลายคนวิจารณ์แรงว่า เอ๊ะทำแต่เพลงก่อกระแสไม่เน้นคุณภาพหรือเปล่า เรื่องนี้เก่งเถียงขาดใจค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยผ่านกระบวนการคิดการวางแผนมาหมด นี่ลงทุนจ่ายค่าตัวค่าน้ำมันเป็นค่าเดินทางเพื่อที่จะพาดาว ติ๊กต็อก มาจากจังหวัดระยองนะคะ เรื่องคิวกว่าจะตกลงกันได้ก็ไม่ง่ายเลย เพลงค่ะเนื้อก็ใช้เวลาเขียนเป็นวันๆ ส่วนตัวก็ไม่ติดนะคะที่คนจะไม่ชอบ มองอีกแง่คือคนที่วิจารณ์ก็ได้เข้ามาดูได้เข้ามาฟังเพลงของตัวเอง ได้ยอดไลค์ยอดวิวเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
การพิมพ์ ด่ายาวๆก็ใช้เวลาอยู่นะ เออถึงแม้ว่าแบบเขาไม่ได้คิดอะไรหรือเรารู้สึกแย่แต่เราก็อย่างน้อยๆเขาก็มีมีเวลามาให้งานของเราก็ก็ถือโอเค ก็ถือว่างานของเรา success มันเหมือนพี่พจน์อานนท์ใช่ไหมก็ทำงานกับไวรัลใช่ไหมครับเอองานเพลงก็ยังไม่มีใครที่แบบเป็นสายไวรัลเลย ก็ ดีจะได้ยึดพื้นที่
ยอดวิวเพลงใหม่ทะลุ สามแสน ใน สอง สัปดาห์ก็ปล่อยเพลงใหม่ตามมาทันทีนะคะ เป็นผลงานการร่วม featuring ที่เจ้าตัวยังไม่ยอมเฉลยว่าเป็นใคร ใบ้แค่ว่าเป็นนักร้องปักใต้ที่ตัวเองไม่คิดว่าชาตินี้จะได้มีโอกาสมาร้องเพลง เพราะเป็นรุ่นใหญ่มากนะคะ แฟนเพลงตอนนี้ก็คาดเดากันไปหลายชื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอกชัยศรีวิชัยไปจนถึงขุนพลเพลงเพื่อชีวิตแดนใต้นะคะ
อ่า
อาจารย์ไข่มาริฮวาน่าก็อาจจะได้มา featuring กันหรือเปล่านี่ต้องรอติดตามดู
ค่ะ